กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทำนายฝันกับคุณธูปหอมในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ฝันเห็นครก ฝันเห็นสาก ครกและสาก เป็นสิ่งที่ใช้สำหรับการทำอาหารจำพวกน้ำพริกหรือแกงต่างๆ ถ้าหากว่าในความฝันนั้น คุณได้ฝันว่าเห็นครก หรือเห็นสากอยู่ในครัว หรือฝันเห็นสากตำข้าว คำทำนายฝันได้กล่าวคำทำนายเอาไว้ว่า ตัวของคุณเองจะได้รับข่าวจากญาติหรือเพื่อนที่อยู่ห่างไกลกัน โดยข่าวที่คุณได้รับนั้น อาจจะเป็นได้ทั้งข่าวดีและก็ข่าวร้าย ไม่มีเลขมงคลสำหรับการเสี่ยงโชค ถ้าหากว่าคุณฝันเห็นครกหรือฝันเห็นสากนะครับ ในช่วงระยะเวลานี้คุณยังไม่ควรเสี่ยงโชคใดๆทั้งสิ้น